ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อดีตรองอธิบดีนะครับมธ.นะครับสะกิดอีก2ดาบรอชี้อนาคตรัฐบาลอิงจะอยู่ได้กี่เดือนก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้รัฐบาลอุ๊งอิ๊งนะครับหรือรัฐบาลคุณแพทองธารชินวัตรหลายๆคนก็ตั้งคำถามว่าจะอยู่ได้สักกี่เดือนจะอยู่นานฝ่ารัฐบาลเศรษฐาทวีสินหรือเปล่าก็ต้องรอรุ้นกันนะครับแต่ที่แน่ๆมีข้อมูลออกมาว่านะครับมีนะครับหลายข้อ7วันเนี่ยโดนแจ้งไปแล้ว5ข้อแล้วก็ยังมีอีกหลายดาบนะครับที่จะลงนะครับ26 สิงหาคม 2567 รองศาสตราจารย์หิริรักษ์สูตบุตรนะครับอดีตอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 มาตรา 28 นะครับห้ามมิให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการอันใดนะครับอันทำให้บุคคลอื่นซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจการของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความเป็นอิสระทั้งนี้ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมมาตราที่ 29 ห้ามมิให้ผู้ใดซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการอันใดอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจการของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความเป็นอิสระทั้งนี้ไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือทางอ้อมมาตราที่ 92 เมื่อคณะกรรมการ มีหลักฐานอันควรเชื่อว่าพรรคการเมืองกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคการเมืองนั้น 3 การกระทำฝ่าฝืน มาตรา 20 วรรค 2นะครับมาตรา 28 มาตราที่ 30 มาตราที่ 36 มาตราที่ 44 มาตราที่ 45 มาตราที่ 46 มาตราที่ 72 หรือมาตราที่ 74 นะครับข้อ 4 นะครับมาตราที่ 108 นะครับผู้ใดฝ่าฝืน ตามมาตราผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 29 ต้องระวังโทษจำคุก 5 ปีจนถึง 10 ปีและปรับตั้งแต่ 100,000 จนถึงนะครับ 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับการจัดงาน Drink Talk นะครับ of Vision of Thailand ที่ผ่านไปนะครับก็เป็นการเปิดหูเปิดตาให้เราได้เห็นว่าใครเป็นใครกันบ้างเริ่มต้นตั้งแต่ผู้จัดเป็นบริษัททำสื่อกำหนดวันงานโดยคุณทักษิณชินวัตรเป็นองค์นะครับปาฐก ตั้งแต่คุณทักษิณนะครับยังเป็นนักโทษที่ได้รับการพักโทษราวกับรู้ล่วงหน้าว่าองค์ปาฐกจะได้รับพระราชทานอภัยโทษก่อนกำหนดที่จะพ้นโทษและงานนี้เป็นการจัดหาทุนให้กับบริษัทดังกล่าวราคา1ล้านบาทต่อโต๊ะจำนวนนะครับ100โต๊ะ ก็ไม่ทราบว่าเหตุใดจึงยอมทำให้ขนาดนี้ ในงานเราจะได้เห็นบรรดานายทุนใหญ่ๆผูกขาดที่ได้รับสัมปทานของรัฐมาเกือบหมดครบ และบรรดานักการเมืองที่อาจไม่ได้เป็นผู้จ่ายเงิน เพราะผู้จ่ายเงินน่าจะเป็นพวกนายทุนที่เป็นสปอนเซอร์ ซื้อโต๊ะกันรายละหลายตัวนะครับ มากันอย่างคับคั่งทุกคนดูเหมือนจะยอมสยบให้กับอดีตนายกรัฐมนตรีที่ต้องคดีทุจริตถูกศาลตัดสินจำคุก 8 ปี แต่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอภัยลดโทษให้เหลือ 1 ปี แต่ไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว ผู้ที่มีศักดิ์ศรียึดมั่นในหลักจริยธรรมและความถูกต้องเหนือผลประโยชน์ไม่น่าจะกล้าคิดแต่คิดที่จะมาร่วมงานนี้ แต่นี่กลับเข้าร่วมงานกันอย่างเปิดเผยชื่นมื่น ไม่ตะกิดตะขวงใจเลยแม้แต่น้อยเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ ว่าพวกเขากล้าเปิดตัวกันขนาดนี้ หรือมั่นใจว่าประเทศนี้ถูกตระกูลชินวัตรยึดเอาไว้โดยเด็ดขาดแล้ว ขอบอกว่าแม้ขณะนี้จะดูเหมือนประเทศนี้จะเป็นประเทศของตระกูลชินวัตรไปแล้ว แต่ยังต้องติดตามกันอีกสักพักใหญ่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เรื่องแรกคือต้องคอยดูกกต.ว่าจะทำเป็นหลับอยู่หรือเปล่าหรือไม่ เพราะกกต.ไม่ต้องรอให้มีผู้ร้อง หากมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าสามารถยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้กับยุบพรรคได้เลยตามมาตรา 92 ขณะนี้หลักฐานยิ่งกว่าชัดนะครับ ยิ่งหลังงาน Dinner Talk นะครับยิ่งชัดและคุณทักษิณทำตัวประหนึ่งว่าตนเองเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งขัดต่อพรบว่าด้วยพรรคการเมืองมาตราที่ 29 มีโทษจำคุกตามมาตรา 108 ส่วนพรรคการเมืองที่ถูกเรียกเข้าไปที่ประชุมที่บ้านจันทร์ส่องหล้าอาจจะถูกยุบพรรคไปด้วยเพราะในความผิดมาตราที่ 28 เรื่องที่ 2 เรื่องของคุณแพทองธารผลจากการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีของคุณเศรษฐาทวีสินทำให้บรรทัดฐานเรื่องจริยธรรมสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีชัดเจนยิ่งขึ้นจึงทำให้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณแพทองธารชินวัตรเปรียบเสมือนยืนอยู่บนเส้นด้ายอาจจะตกลงได้ทุกเมื่อ แม้กับเรื่องที่ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาในขณะนั้นขอให้เปิดซองข้อสอบและข้อเท็จจริงคือคะแนนสอบของคุณแพทองธารจากการสอบครั้งแรกที่ต่ำกว่าทุกวิชากับสูงขึ้นอย่างเหลือเชื่อในการสอบครั้งที่2จะเป็นเรื่องพิสูจน์มากนะครับแต่กรณีครอบครองหุ้นเอาพายซึ่งศาลพิพากษาแล้วเป็นที่ธรณีสงฆ์เป็นผลให้คุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ต้องติดคุกกรณีนี้นักกฎหมายส่วนใหญ่นับเห็นว่าไม่รอด บรรดากลุ่มทุนยักษ์ใหญ่ทั้งผูกขาดและกึ่งผูกขาดที่เป็นสปอนเซอร์งาน Dinner Talk จะว่าไปก็คือนะครับ ดอบเพชรนะครับหรือกับชาติตะวันตกที่ครอบงำประเทศและการเมืองประเทศเราอยู่สามารถกำหนดทิศทางของประเทศผ่านพรรคการเมืองต่างๆได้นะครับแต่ก็อย่าชะล่าใจไปนะครับเพราะประเทศเราไม่เหมือนประเทศชาติตะวันตกที่อาจจะมีด้วยก็ไม่อาจจะมีด้วยก็ได้หรือรัฐบาลถูกครอบงำทำร้ายประเทศได้โดยสะดวก รัฐบาลที่ยังคงดึงดันที่จะเดินหน้าในสิ่งที่จะนำพาประเทศสู่ความหายนะต่อไป แม้จะมีผู้ที่เชื่อถือได้คัดค้านกันอย่างมากมาย แต่ว่าความเป็นรัฐบาลจะสะดุดลงชั่วคราว ก็ยังดึงดันต่อไปนะครับ แสดงว่าจะต้องเกี่ยวกับผลประโยชน์มหาศาล และแสดงว่าผลประโยชน์บางส่วนได้ถูกจัดสรรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงถอยไม่ได้ เราจะดูกันต่อไปว่ารัฐบาลนี้หากตั้งใจได้สำเร็จจะอยู่ได้สักกี่เดือนนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ นี่คือข้อมูลนะครับว่าวันนี้นะครับรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊ง หรือคุณแพทองธารจะอยู่ได้กี่เดือนครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ